สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาพูดถึงหนังสือเล่มหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับอดีตทหารจีนคณะชาติ เขียนโดยนักเขียนไทยนะคะ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่าก็ผมไม่มีทางเลือกนี่ครับนะคะ โดยนักเขียนเนี่ยคือพันตำรวจตรีประชาพูนวิวัฒน์นะคะ ท่านเคยเป็นอดีตเลขาธิการของพรรคประชาธิปไตยนะ แต่ตอนหลังเนี่ย ก็ได้กลายเป็นนักเขียนอิสระเจ้าของนามปากกาแว่นดำนะคะ และได้รับสมญานามว่านักประพันธ์บรรทัดละ 8 บาทนะคะ ด้วยหนังสือเล่มนี้นะคะ ได้เขียนอ้างอิงจากประสบการณ์ชีวิตส่วนตัวของพันตำรวจตรีประชาพูนวิวัฒน์เนี่ย ที่ต้องไปลี้ภัยการเมือง ในยุคของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะคะ ในพม่าเนี่ย 9 ปีนะคะ โดยท่านไปกบดานอยู่กับกองทัพของนายพลหลี่หมีนะ หลายๆคนก็จะเรียกกองพลนี้ว่ากองพล 93 นะคะ เพราะว่าจากสมัยนั้นเนี่ย คนไทยจะเข้าใจว่าทหารจีนคณะชาติก็คือกองพล 93 นะคะ เนื่องจากในสมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ย ก็เคยมีการปะทะกันระหว่างกองทัพพายัพไทยกับอดีตทหารจีนคณะชาติกองพล 93 นะ แต่ที่ตกค้างในเมืองไทยนะคะ จะเป็นกองพลอื่นนะ เพียงแต่ว่าสังคมไทยก็คือรับรู้ว่า ทหารจีนก็คือกองพล 93 นะคะ แล้วคนจีนน่ะ กลุ่มนั้นน่ะก็คือจีนฮ่อนะคะ ซึ่งคำว่าฮ่อเนี่ยดิฉันก็ไปศึกษามาแล้วล่ะว่าในสมัยก่อนน่ะเขาหมายถึงคนจีนนะคะ เพียงแต่ว่าทหารกลุ่มนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะประมาณ 8-90% นะคะ เป็นคนมณฑลยูนนานนะคะ ก็เลยทำให้เข้าใจผิดว่าคนจีนยูนนานก็คือคนฮ่อนะ <laughs> แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่มันก็คือคนจีนนั่นแหละนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ พอดีดิฉันไป ค้นหาตามอินเทอร์เน็ตแล้วล่ะนะ หนังสือเล่มนี้เนี่ย เขาขายกันที่ 300-400 บาทถึง 800 บาทนะคะ ก็แล้วแต่ร้านหนังสือเก่านะคะ ว่าเขาจะประกาศขายเท่าไหร่นะคะ แต่ก็น่าเสียดายนะคะ ที่ไม่มีหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ขายนะคะ ไม่งั้นเนี่ยดิฉันก็จะไปหาอ่าน แล้วก็มาสรุปให้ทุกคนฟังนะคะ แต่เท่าที่ไปดูมานะคะ บางเว็บไซต์เนี่ยก็จะมีเผยแพร่ไม่กี่หน้าเองนะคะ ที่อ่านเจอก็จะมีชื่อของท่านเฉินเม่าเชียวนะคะ เฉินเม่าเชียวเนี่ยก็คือนายพล
นายเจริญ ปรีดีพจน์ หัวหน้ากองร้อยอาสาสมัครไทย ได้พูดปลุกใจให้กับเหล่าทหาร กระผมนายเจริญปรีดีพจน์ตัวแทนจากทัพ3รับผิดชอบเป็นหัวหน้ากองร้อยอาสาสมัครไทย ครั้งนี้เป็นการร่วมมือครั้งแรกของทัพ3และทัพ5จะไม่เหมือนการรบที่ผ่านมาต่างฝ่ายต่างมีผู้สั่งการจากทัพของตัวเอง
ท่านนี้คิดว่าหลายๆคนที่ติดตามเรื่องราวของอดีตทหารจีนคณะชาติเนี่ยก็คงจะคุ้นเคยดีนะคะเนื่องจากท่านเป็นผู้บัญชาการสมัยที่ไป ช่วยทางการไทยสู้รบในศึกเขาค้อเขาย่า ในยุทธการผาเมืองเผด็จศึกนะคะก็คือท่านนี่แหละนะคะเป็นผู้บัญชาการของทหารจีนทั้งหมดนะคะ ส่วนกองพลที่14นะคะตอนหลังเนี่ยพอถอยร่นเข้ามาในเมืองไทยนะคะ ก็ได้ไปประจำที่ ดอยผาหม่นผาตั้งนะคะเพื่อที่จะต่อสู้กับคอมมิวนิสต์ค่ะและช่วยทางการไทยเนี่ยกวาดล้าง คอมมิวนิสต์ไทยในดอยหลวงดอยยาวดอยผาหม่นด้วยนะคะ แล้วหมู่บ้านที่ดิฉันเคยอาศัยอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ ก็คือที่พักของกองทัพที่3นั่นแหละนะคะ อย่างตัวหมู่บ้านเองนะคะเราจะแบ่งออกเป็น3โซนนะคะในสมัยแรกๆนะคะ สมัยนั้นเนี่ยตอนที่ดิฉันยังเด็กๆนะคะ จะมีแค่ 1,000 กว่าครัวเรือนเองนะคะโดยหมู่บ้านนะจะก็แบ่งออกเป็น3โซนนะคะ โซนที่อยู่ข้างในสุดนะคะเขาเรียกว่าบ่อน้ำร้อนนะคะแล้วโซนที่อยู่ระหว่างช่วงกลางนะก็จะเป็นโซนที่เรียกว่าตลาดนะคะส่วนด้านล่างนะคะจะประตูทางเข้านะคะ เขาเรียกว่ากองพลที่14นะคะ เนื่องจากว่าผู้บัญชาการของกองพลที่14เนี่ยบ้านของท่านอยู่ที่นั่นนะคะอยู่ในโซนนั้นนะคะ แล้วตอนหลังเนี่ยเท่าที่ดิฉันฟังจากรุ่นพี่ที่เขาเล่าให้ฟังนะคะ พันตำรวจตรีประชาพูนวิวัฒน์น่ะก็เคยไปที่หมู่บ้านเหมือนกันแล้วเขาก็ได้เห็น พิธีการจัดงานฌาปนกิจของ ทหารจีนคณะชาติเนี่ยเขาก็จะรู้สึกแปลกแล้วก็ได้บรรยายลงในหนังสือของเขานะคะอันนี้ดิฉันก็จะมีตัวอย่างให้ดูนะคะจะเป็นสมัยที่คุณตาของดิฉัน นะคะ ก็จะเป็นงานศพของคุณตาดิฉันนะคะแต่ว่าคือพิธีกรรมเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็ลองไปหาอ่านดูนะคะเพราะอันนั้นแหละก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่บันทึกเรื่องราวของอดีตทหารจีนคณะชาติที่ตกค้างในเมืองไทยด้วยนะคะ โอเคค่ะถ้าเกิดว่าท่านใดมีข้อมูลที่น่าสนใจอะไรเนี่ยก็สามารถมาแบ่งปันกันได้นะคะ ขอบคุณมากที่รับชมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย